ปูนึ่ง
อ่า
นะ แล้วก็มีกุ้งย่าง กุ้งทะเล แล้วก็อันนี้ปูไข่ดอง
อือหื
อันนี้ไซส์ เอ็กซ์แอล
อ
นี่
ฉ่ำๆเลยนะคะ
คนละตัวคนละตัว นี่มีสองตัว ซื้อมา
โอ้โหอ่ะชิมสิ่งไหนเป็นสิ่งแรกคะคุณฝ้าย
อยากกินน้ำจิ้มเขา แต่ว่าไอ้น้ำดองอันนั้นเราราดไปแล้ว นี่ เย่ ชิมเปล่าๆก่อนละ อะไรนะ
อืม
อือหือ
กรอบมากได้ยินเสียงเลยอ่ะ อุ้ยน้ำลายก็
กรอบจริง
<laughs> หิวอ่ะ
อืม อร่อย น้ำจิ้ม ตามเข้าไป อืม
มือใหม่นะคะช่างกล้องมือใหม่
อร่อย หิวข้าว
เอาไหนอีกเอาเลย
อืม
เอาเลยกินเลย
อืมกระเด็นหน่อย
อืม
อันนี้เนี่ย น้ำจิ้มหอยน่าจะเป็นของร้านนี้ ก็คือน้ำจิ้มเดียวกับปูดอง นี่ กล้องไม่ตามครับ กล้องไม่เป็น
อืม
หวาน นี่ โอ้ยฝั่งนี้ มีน้ำจิ้ม เขาน่าจะให้กินกับน้ำจิ้มปูดอง
อืม
ได้ไหม โอเค ไปนะ อื้อหือ อร่อยอ่ะ คนถ่ายไม่หิวอ่ะ
หิว
ต่อไป ปูดองไหม สักนิดหนึ่ง อื้อหือ
อืม
ปูดอง
อ่า
นี่ เข้าลงไป ไข่นี้แบบ เต็มเต็ม น้ำจิ้ม ขอน้ำดองหน่อย
หิวมาก
ขี้เกียจอ้อม ตักเขาถ้วยคนอื่นนะครับ โอ้ โหขอครึ่งเดียวได้ไหม มันเยอะ
อือหือ
ปูแน่นมากนี่ไซส์ใหญ่นะ
เอ็กซ์ แอล ค่ะทุกคน
ขยับตัวมาหน่อยก็ได้มั้ง
เห็นอยู่
เออ
อือหือ
ไม่ไหวแล้ว ไป ทุกคน อือหือ ดี โอ้แต่เนื้อมันแน่นมาก อีกคำแล้วกัน ไปนะ อือหือ ตัวนี้เป็นร้านหนึ่ง
ร้านอะไรคะ
ร้านอะไรนะ
ชาวเรือ
ชาวเรือ
ซีฟู้ด
เป็นกุ้ง แต่ว่ากุ้งอีกร้านหนึ่งเขาไม่ได้กุ้งแม่น้ำ
อืมแต่อยากกินกุ้งทะเล
แต่เราอยากกินกุ้งทะเล อยากลอง ไม่ได้กินนาน
ขอดูเนื้อชัดๆนี่เริ่มหิวแล้วเนี่ย
ถ้าตัวเล็กกว่านี้น่าจะแบบ อันนี้วันนี้หน่อยหรือเป็นเพราะว่าเรารอนานเกินมา มันเย็นแล้วอะ
ไหนขอดู มึนหัวมากอ่ะ มาหนึ่งสองสาม อือหือ
พอใช้เล่นไวมันเหรอ
ไม่ได้ใช้
ว่ามันต้องลุกเดินตามมั้ง มันก็เลยมึน อ่ะ
โอ้โหหิวมาก
เอาเลยวะ
อืมเอาเลย อือหือ นั่งถ่ายนี่หิวมากเลย
เลอะเทอะมาก กินได้ แต่ว่าจริงๆชอบตัวเล็กกว่านี้นะได้ เอาตัวใหญ่ไปหน่อย แต่แล้วแต่คน แต่เนื้อแน่น
น้ำจิ้มเป็นไง
หืม
น้ำจิ้มแซ่บไหม
น้ำจิ้มแกอันนี้ของอีกร้านหนึ่งอ๋อนี่น้ำจิ้มเขา เดี๋ยวลองดูก่อน อ่ะ นี่ของอีกร้านหนึ่งนะ อันนี้คือน้ำจิ้มร้านกุ้ง อืม
อือหือ
อันนี้จะเปรี้ยว เปรี้ยวแบบว่าน่าจะมะนาวผสมด้วยมั้ง ชอบอันนี้มากกว่า อันนี้อร่อยกว่า
อืม
คนไทยนี่คืออะไรอ่ะ คือหิวอ่ะ
หิว
อันนี้ดี ชิมไหมอืม นี่ชิม
อือหือ อือหือ
ดีป่ะ น้ำจิ้มถึง
อือหืออร่อย
อืม ไม่ยากเลย ที่ยังไม่ได้ลองก็คือปู ดีป่ะ กุ้ง
ดีมาก
แต่ปูไข่อร่อยดี อันนี้ปู
ตัวผู้
ราคา หกตัว หกเจ็ดตัวเท่าไหร่
ห้าร้อยแปดสิบเอ้ยหกร้อยห้าร้อยแปดสิบ
อืม แต่ปูนี่เดี๋ยวลอง แกะไม่ถูก ทุกคนก็น่าจะเห็น หิวอะ
ขอน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม โทษ <coughs> อันนี้น้ำจิ้มอันนี้ขายดีอ่ะ โอ้ โหโหโห
อือหือเนื้อขาว
เอาโหโหโห ไปนะเจ๊
ๆอือหือ
พอไหม
อืม
กิน อือหือ ปูได้อยู่ เย่ น้ำจิ้มดี ผ่าน
มากจริงๆ ไปกินแล้วนะคะ
ไปซื้อได้ตัว ใครมาก็ อืม อะไร
บ๊ายบาย หัวหิน เดลิเวอรี่ ค่ะทุกคนใครมาหัวหินสั่งมาได้เขาส่งถึงที่
มีสองร้านตัวเอง
ถ้าเกิดว่าใกล้ๆก็ส่งฟรีใช่ไหม
มีสองร้านใช่ปะ
มีสองร้านในนี้นะคะ มีสองร้านด้วยกัน ก็คือจะมีร้าน เอ่อ ชาวเลซีฟู้ดนะคะ ชาวเรือซีฟู้ด
อุ้ย
อ่ะขออภัย แล้วก็จะมีอีกร้านหนึ่งก็คือจะเป็นร้าน หัวหินซีฟู้ดนะคะ หัวหินซีฟู้ดก็จะมีปูดอง
อุ้ยเราลืมซื้อผักมาแก้ม
อืม ลืมซื้อของมาแก้อ่ะให้ดู
นี่ จอม จอม
อืมฉ่ำมาก
โอ้โหเดี๋ยวดู
หิวเลยอ่ะ
ไหนๆก็จะหมดแล้วเดี๋ยวค่อยไปกินของจอม ใจร้ายปะนี่
อืม
ราดน้ำดองนิดนึง ไปสิ โหนี่ไม่ได้กินปูดองมาเป็นปีๆอ่ะเชื่อปะ
อืม เอาเลย อือหื
อือหือ
อ
อือหือ
พอแล้วนะ ไปกินละ <laughs> หิว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่นะคะทุกคน